แทนที่เขาเป็นรัฐบาล พวกผมจะไปต่อต้านพวกผมก็ไม่ได้ไปต่อต้านพวกผมไม่ได้ก่อความวุ่นวายอะไรเลยคุณชนะเลือกตั้ง จะโกงผมจะซื้อเสียงผมหรือยังไงผมไม่สนเชิญเป็นรัฐบาล แล้วเป็นไปให้ครบสี่ปีเลย ถ้าไม่พอใจคราวหน้าเลือกอีกชนะอีกเป็นอีกเอาเป็นให้เข็ดเลยเอา พวกผมก็จะก้มหน้าก้มตาเป็นฝ่ายค้านอยู่อย่างนี้ แล้วไม่วุ่นวาย ไม่วุ่นวาย ไม่ก่อเหตุให้บ้านเมืองเสียหายเป็นอันขาด พวกผมจะทำอะไรทุกอย่างเคารพกฎหมายบ้านเมือง เพราะว่าบ้านเมืองจะอยู่ได้ กฎหมายต้องศักดิ์สิทธิ์ ประชาชนทุกคนต้องเคารพกฎหมาย พวกผมเคารพกฎหมายครับไม่ก่อเหตุวุ่นวายไม่ทำให้เกิดการผิดกฎหมายโดยเด็ดขาด แต่ว่าพี่น้องครับ ได้เป็นรัฐบาลแล้ว ประชาชนเดือดร้อนทั้งประเทศ ของแพงทั้งแผ่นดิน รายได้ของประชาชนตกต่ำ ข้าวก็ไม่ได้ตังค์ ยางยิ่งแล้วใหญ่ มันสำปะหลังเละเทะ ชาวไร่อ้อยเดือดร้อน เงินสามร้อยบาทค่าแรงตามที่สัญญาไว้ก็ไม่ได้เงินเดือนหมื่นห้าก็โกหก น้ำท่วมเดือดร้อน จ่ายเงินไม่ครบ วุ่นไปหมด แทนที่จะไปทำงานแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนอย่างนั้น ไม่เอาใจใส่ โน่น จะไปอาศัยเสียงข้างมากในสภา เขียนกฎหมายใหม่ ข่มขืนใจคนทั้งชาติ เพื่อลบล้างความผิดให้คนที่ฝ่าฝืนกฎหมาย ตั้งแต่พวกที่ยิงวัดพระแก้วพวกที่ฆ่าทหารฆ่าตำรวจฆ่าประชาชนเผาศาลากลางโกงบ้านโกงเมือง จะไม่ให้ผิดเลยแม้แต่คนเดียว ใครเขาจะยอม พวกผมไม่ยอมหรอกครับ อย่าว่าแต่มาตั้งชื่อ ตั้งชื่อกฎหมายหลอกลวงพวกเราประชาชนทั้งประเทศว่าเป็นกฎหมายปรองดองเนื้อแท้ไม่ใช่ครับเป็นกฎหมายลบล้างความผิดให้กับคนโกงทั้งสิ้น พวกผมสู้ตายครับ